ให้มาครบครันครับตัวนี้
ครบนะครับ
คุ้มราคา
มี
เกินราคาด้วยซ้ำ
cruise control เสียงจากผู้ใช้จริง SUV 7ที่นั่ง Glory i Auto
เอ้ยเย็นมากเลย
อ้าวสัมภาษณ์พี่บ่าวหน่อยครับเป็นไงบ้างครับทดลองขับวันนี้
สุดยอดครับ
ครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเป็นไงครับสำหรับ Glory i Auto
พูดถึงว่าให้มาครบครันครับตัวนี้
ครบนะครับ
คุ้มราคา
มี
เกินราคาด้วยซ้ำ
cruise control ด้วย
ครับ
สะดวกสบายพี่บ่าวเดินทางบ่อยนะครับตอบโจทย์แน่นอน
แน่นอน
ในเรื่องของสมรรถนะแล้วครับอันนี้ต้องถามเพราะว่าเป็นช่าง
อันนี้สมรรถนะโอเคครับช่วงล่างถือว่าหนึบ โอเคเลย
เข้าโค้ง เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
เข้าโค้งเนี่ยแบบเนียนๆเลย ไม่มีอาการส่าย
หนึบเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับโดยรวมเป็นไงบ้างครับ10คะแนน
ให้10เลยครับตัวนี้
10คะแนนเต็ม10นะครับ
ครับครับ
อันนี้คือพี่บ่าวนะครับเป็นช่างประดับยนต์แล้วก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับยานยนต์ ตกแต่งรถยนต์นะครับอยู่ที่ฮกเซ้งประดับยนต์เช่นเดียวกัน ส่วนรถคันนี้ที่พี่บ่าวขับอยู่ก็คือ Glory i Auto นะครับ580ใครสนใจก็ติดต่อจอยนิดได้นะครับจอยนิดเป็นตัวแทนจำหน่าย Glory 580ครับผม